พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา และต่อยอด โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ และแนวพระราชดำริต่างๆ ในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ประชาชน และพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้า พระองค์จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดตั้งโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานขึ้น เพื่อฝึกอบรมจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ให้สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปขยายผลต่อยอด ปฏิบัติงานเป็นจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ให้เกิดการเรียนรู้อย่างเป็นรูปธรรม ในการนี้พระองค์ได้พระราชทานพื้นที่กว่า สองร้อยห้า ไร่ ในเขตพระราชฐานในพระองค์บางเขน ซึ่งเป็นที่ตั้งของกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภที่ สิบเอ็ด มหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ มีที่ตั้งอยู่ในใจกลางกรุงเทพมหานคร การขนส่งสาธารณะที่สะดวก และอยู่ในย่านเศรษฐกิจ จัดตั้งเป็นศูนย์ฝึกโรงเรียนจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ภาคปฏิบัติในเรื่องเกษตรทฤษฎีใหม่และฝึกแก้ไขปัญหายามเกิดสาธารณภัย สำหรับข้าราชบริพารและครอบครัว รวมทั้งจิตอาสา เก้าศูนย์สี่ ซึ่งในอนาคตอันใกล้จะเปิดให้ประชาชนและนักเรียนผู้สนใจเข้ารับการศึกษาอบรมอีกด้วย
สำนึกในน้ำพระทัยอันงดงาม ทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน แม้ตะวันสาดแสงร้อนแรงนัก แต่ความรักประจักษ์ใจหาใดเหมือน ถึงฝนหลั่งสั่งลาฟ้าสะเทือน ยังยิ้มเยือนรอรับองค์พระทรงชัย จอมทัพไทยองค์อาจชาติทหารปณิธานหาญกล้าจะหาไหน เสด็จตามรอยบาทพ่อสืบต่อไป แม้นไกลไกลมิทรงท้อขอดำเนิน
รักที่ยิ่งใหญ่และ ยืนยง คือรักจากองค์เหนือหัวของไทย
รักไพร่ฟ้าทั่วเขตคานทุกยามท่านทรงห่วงใยในจิตใจ เรารับรู้ได้ทุกคน
รักที่เราซาบซึ้งพระนาม รักเพื่อความสุขของปวงชน
สายเหงื่อไหลหยดลงดิน ให้ไม้ต้นโตออกผล
ทุกแห่งหนต้นโตงามร่มเย็นทั่วไทย
พระองค์เหนื่อยแค่ไหนใครรู้บ้าง เพศภัยไทยมีทุกข์ปัดเป่าให้หาย
เนิ่นนานปีที่ผ่านมาท่านเหนื่อยล้าบ้างหรือไม่ มาร่วมใจส่งพลังให้ท่านชื่นใจสักครั้ง
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังออกมา เปล่งวาจาแสดงความรักพระองค์ให้ดัง ก้าวเท้าตามพ่อไปสืบสานงานของท่าน พร้อมกันทำหน้าที่ของลูกที่ดี
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังก้องไกล สุดแรงใจ ด้วยใจรักด้วยแรงศรัทธา
จะขอปฏิญาณมั่นคงไว้ซึ่งความดี
ภายใต้ร่มเงาแห่งนี้จะมีความรัก
เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังออกมา เปล่งวาจาแสดงความรักพระองค์ให้ดัง ก้าวเท้าตามพ่อไปสืบสานงานของท่าน พร้อมกันทำหน้าที่ของลูกที่ดี เปล่งเสียงคำว่ารักให้ดังก้องไกล สุดแรงใจ ด้วยใจรักด้วยแรงศรัทธา จะ ขอปฏิญาณมั่นคงไว้ซึ่งความดี ภายใต้ร่มเงาแห่งนี้จะมีความรัก แด่พระองค์ตลอดไป
ถึงบอกว่าเศรษฐกิจพอเพียงและทฤษฎีใหม่สองอย่างนี้จะทำความเจริญแก่ประเทศได้ แต่ต้องมีความเพียรแล้วต้องอดทน ต้องไม่ใจร้อน ต้องไม่พูดมาก ต้องไม่ทะเลาะกัน ถ้าทำโดยเข้าใจกัน เชื่อว่าทุกคนจะมีความพอใจได้